วันนี้พารีวิวร้านก๋วยเตี๋ยวน่านั่งนะคะ ทุกคนน่านั่งแล้วก็น่ากินนะคะ บรรยากาศดีเลยค่ะ ทุกคนนี่ทางเดินนะคะ บรรยากาศดีเนาะเรียนเขาเรียกอะไรนะ มีธรรมชาติให้เราได้ชมด้วยนะทุกคน นี่ด้านนี้ก็จะเป็น อะไรปลาคว่ำหัวเอ้ยไม่ใช่ ปลาคว่ำหัวว่าสัน ทุกคนร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนร้านน่านั่งมากเลยนะคะ ทุกคนเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ว่าเราสั่งก๋วยเตี๋ยวมากินมาดูก๋วยเตี๋ยวว่าจะน่ากินไหมคะทุกคน
ที่เรียนนนท์ก้านยาวอะ
ทางนู้นค่ะ ทางนู้นค่ะ
เอาอีกไหมแมน
เอาอีกก็สั่งเลยลูก
อะไร
โอ้
เส้นเล็กน้ำตกหมู
เอาเส้นเล็กน้ำตกอีกหนึ่งครับ
เอาชามใหญ่หรือว่าเป็นพิเศษดีคะ
เอาแบบเนี้ยชามใหญ่ค่ะ
เอาชามใหญ่นะคะ
นี่ไข่
อืม
เป็นหมูตุ๋น
เส้นเล็กน้ำตก โอ้เสื้อขาวด้วย <laughs> เสื้อขาวด้วยต้องกินอย่างระวังเลยนะ
ดูซับเรียบร้อย
กินไม่ระวังเสื้อขาวเรียบร้อยเลยกับน้ำตกนะคะทุกคน
อร่อยนะ นี่ครับโปรโมท
อร่อยนะแคบหมู ร้านดังนะคะ ร้านดังในตำนานนะคะทุกคน ร้านดังในตำนานนะแคบหมูก็อร่อยนะแคบหมูถ้วยนี้เหลือแค่นี้นะ อยากกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยแวะมาได้นะ อยู่ตรงเนี้ย ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโกเฮงนะคะ ทุกคน เส้นนุ่มมาก ไม่ได้มีแต่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะมีข้าวด้วยนะ เป็นเด็กๆสั่งข้าวผัดกะเพราเนาะข้าวกะเพราหมูตุ๋น
เรา
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหมูเนาะ เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวนี่ก็เป็นหมูตุ๋นนะเกาเหลาก็อร่อยก็สั่ง พ่อบ้านบอกว่าเกาเหลาก็อร่อยค่ะ แต่ว่าพริกเผ็ดนะ ทุกคนต้องชิมก่อนนะ อย่าใส่พริกเยอะ ร้านก็บรรยากาศดีนะ บรรยากาศแบบว่า ลมเย็นสบายแล้วก็เป็นบรรยากาศ สไตล์จีนไชน่า อ่ะเดี๋ยว ให้ดูบรรยากาศร้านอีกครั้งนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศปิดท้ายคลิปนะคะเพื่อนๆบรรยากาศร้านเนาะ นี่ค่ะ ลูกก็จะทานเป็นข้าวกะเพรานะคะ เนี่ยบรรยากาศร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ บรรยากาศ ออก ไชน่าจีนๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ EP นี้ขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP ต่อไปจ้า